เออเมียกินได้ละเอียด
วันนี้เราจะมารีวิวข้าวหลาม เอาเนี่ย
ฮะฮะ
เอารีวิว
เอาโอ้ตาย <laughs> ตกใจ ที่ใจทำอ่ะไอ้นี่ดิ โอ้ข้าวหลามโอ้ตาย มารีวิวข้าวหลามครับซื้อข้าวหลามมา บ้องละยี่สิบบาทโอ้ตาย แม่ค้าคือทำงี้เนาะนี่เนาะ โอ้ เด้อกินข้าวหลาม
ร้องเลยตกใจ
โอ้รีวิวข้าวหลาม แกะข้าวหลาม โอ้ตาย สามบาทพอแน่ก็บอกว่ายี่สิบบาทเนี่ย
รู้ว่าขี้เลย
โอ้ตาย ดูหัวเราดูเลยโอ้ตาย โอ้
ตกใจ
เอาแก้มกินหัว
กินหมดเลย
อืมตาย กำลังจะกินข้าวหลาม ดูพี่น้องโอ้ ปัน
บ่เบิด
มีการ <laughs> ปันคือคือเลย โอ้
ก็คือไม่ได้อะ
โอ้ตาย
เมื่อก่อนมันก็ซื้อมาเยอะเหมือนกันพอเอาไปมามันเหลือเสียดาย
โอ้ยเจ็บท้อง
บางทีเย็นๆเราก็ไม่อยากกินอันนี้ไม่อยากกินถั่วดำ
ตาย กระบอกละยี่สิบบาท ซื้อมาคุ้มไหมนี่ พี่แอดลองกินดิ กินวะ ครับ โอ้เอา
ไอ้เมียนี่
แม่ดึงเขาพุ่งขึ้นมาเขาวะ
โอ้
คือขี่ตัวแล้ว
เออ ตายกูทราบว่ากำลังจะกินเลย
อร่อยแล้วเนี่ยอร่อย
เจ้าเป็นคนนัดไว้บ่ ฮะ
หมอ
มันคือคือคือเนี่ย
เอา
เออ
อย่างเหมือนกี้อ่ะ
โอ้
กินตกใจ
กรีดเลย เอาไม่กินถั่วดำ
ทำไมโอ้ไม่กินหรอกกินนั่นนั่นเหลือแต่ถั่วดำไม่ให้เว้ย
เอา <laughs> เหรอ
โอ้
มันค่ายออกเลย
ตาย เออ
โอ้โหมันค่าย
ป้าก็เนี่ยแกะออกเนี่ยข้าวเนี่ย
กินไปวะ
ก็กิ๊กไม่กินถั่วดำอ่ะ
เนี่ยมันกินตัวดำเนี่ยมาอัดแต่ตัวดำ
เออ กินข้าวกำลังจะกินข้าวหลามเปิดมาตกใจเอาปากอมไปยังดีไหม ปากอมเข้าไปได้ไปกินไหม โอ้ตาย สัมพอทำไมยื่นให้ง่ายแท้วะมีการเอากระดาษงุมหัวไว้คือคือเลย โอ้ตาย
ใช่โยก้าบอกว่าโจ๊กกินมั้ย
<laughs> เออ ตาย โอ้เจ้าหาไปถึงไหนนี่
กรีดนะ ข้างบ้านด่าแล้ว
ผม ผมก็นึกว่าจะอันนี้เนาะ เออนั่นไง ข้าวหลามข้าวหลามรีวิวข้าวหลาม
ดีนะเป็นแค่ถั่วดำ ถ้าเป็นเม็ดแมงลักตายเลย
เป็นยัง
เลือดออกตาย
ดูมีการปั้นไว้ยังคือเลยนะ คุมพอดีเลย ผมก็นึกว่ามันเป็นสีดำทีแรกผมมองไปแล้วนึกว่ามันเป็นข้าวดำ
มองไปครั้งแรกฉันก็นึกว่าขี้ฉันกรี๊ดเลย
ผมนึกว่ามันเป็นข้าวดำเลย ที่แรกใช่ไหม
คนไม่กี่เย็ด
ราคาก็จำกูคักเลยวะ
เออผมมองไปแล้วผมก็โอ้แต่มันนึกว่ามันเป็นข้าวดำนึกว่ามันหยิบมาให้ผิด เปิดมา <laughs> โอ้
ร้องเสียงหลงเลยอะ
ใช่ <laughs> หัวเราะเจ็บท้องแล้ว โอ้
ทำไมคุณต้องขี้ให้ลูกค้ากินอย่างนี้
คือ
โอ้โห
อร่อย
<laughs> เป็นนู่นเป็นนี่
ไม่เห็นฉันกรี๊ดอะ พรุ่งนี้ซื้อใหม่
โอ้ตาย โอ้รีวิวข้าวหลาม
ซื้อแล้วแกะต่อหน้าเขาเลยนะ
นี่
โอ้ตายเจ็บท้องเลยวะ
แล้วฉันจะบอกให้นะ ว่าวันนี้ต้องแวะให้ฉันซื้อขนมปังไว้เลยแหละ ไม่เอาเบอร์คอน
ตาย โอ้เจ็บท้องหมดเลยวะ มีการก็เอากระดาษคลุมหัวเลยดิ เฉพาะเห็นเงียบไปมาทำอันนี้โว้นี่
กลัวว่าจะถือแจกหมดไม่มีไปถือ
<laughs> กินเลยนะแกะเราอะ
อย่างอร่อยนะอย่างเงี้ยทิ้งก็จะได้
อืม ดูดูดู ดูวิธีการทำข้าวหลาม แบบหลอกขายให้ประชาชนนี่
เฮ้ยไปหาพูดเขา
ร้านไหนวะ
ร้านไหนจะไปซื้อ ของแปด
โอ้
อืม
ตาย
เดี๋ยวนักข่าวก็ติดตามก็เสีย
อืม
ตายหัวเราเจ็บท้องหมดแล้วเจ้านี่ก็ทำไปเนาะ
แล้วเองไม่ว่าเราทำไมแกะง่ายจัง
บอกกูจะเอาปากอมเข้าไปในนี่ไงเมื่อกี้ไหม พี่เอ็ดยังบอกว่าพอดีเนาะ เจ็บท้องเลยวะ
เอารถขยะใครมาได้
สรุปจะมาป่ะมา
คนดิน มาครับ รถคมคนดิน
มากี่โมง โอ้ได้แผลเลยวะ นอนพักก่อนเถอะวะ
อืม
เจ็บท้อง
นอนนี่ยัง
ฮะ
นอนนี่ยัง
เจ็บ
ปูนแกงข้ากูเดี๋ยวกูไป
เออเดี๋ยวเอาน้ำใส่ไป
ไปเบิ่งมึง กูแต่งก็รวดจิ้มใช้ในคู่รถ เฮียลูกพี่ลูกโบ๊ท ตัน
เออ มันบ่แข็งหรอกมั้ง
ที่เพื่อนเด้อที่เพื่อน
โอ้นี่ทำลูกตุ่มนะพี่น้อง
บ้าน
<coughs> โอ้ปูนแข็งวันนี้
บ้านที่ เดียวไม่ใช่เดียว
โอ้บ่แข็งหรอก
จะขอ
บ่แข็งหรอก
ลอยไม่ละกอกอ่ะ
นี่ครับทำลูกตุ่มเพื่อไว้
บอกลอยไหม
จะเทิร์นคานเหล็กนะครับ
ไม่ใช่ไม่บอก
อันนี้ประมาณสี่สิบแปดตัว
นะ
ใกล้จะแนวแล้ว นอนนอนนอน ทำงานจนเพลินครับ <laughs> ทำงานจนเพลินจนบ่ายโมงเพิ่งจะได้กินข้าว นั่งงานสบายก็อย่างนี้เนาะ
ตายเมียลงเยอะเลย ตายเมียว่างเก่งอยู่
นอนขึ้นอืด นอนขึ้นอืด
ดูแล้ว หมูหมู
ยำรับกรรมตอนกลางคืนนะบนนอนสกิดสกิด
เออ ไปกินเป็นโดน
อืมสกิดเป็นโดน
เออ ตายเมียลง เพลงใด มันขึ้น
จำมิบแล้ว
มันขึ้นอีกเถอะ
เถื่อเดียว
เดี๋ยวคนก็อยากมารักเมียอีกแหละว่าเมียทำเก่ง
นี่
ทำเก่งได้ผัวเป็นคนทำเนาะ
นะไหนบอกว่าภารกิจทั้งคืน
ไปคิดผัวผัวกระโดด
อืม
เดี๋ยวก็มีคนมาอยากชอบอีก
อืมเนี่ยมันจะปิดไล่สดเลย
อยากชอบเองก็จะเอา
นี่ เอาบ่ล่ะ
นาวีแล้ว ได้ทั้งหมด
อืมอืม
นาวี
ปิดคลิปแล้วทำนี้แล้วบ๊ายบายคน